นิดนึงแม่หันผิดด้านแม่ แม่หันผิดด้านแม่นิดนึงนิดนึงโอเคโอเค สวยเลิศสวยเลิศ อ่ะปรบมือผู้โชคดีของเราด้วยนะคะ ลงได้
ขอบคุณครับ
อัดรูปเป็นกระจายทีเดียวโอเค หลุดแล้วหลุดอีกเนี่ย
ครับ
พี่แคปฝากแล้วกัน ขอบคุณมากค่ะเอาช่วงนี้สองหนุ่มฝากถึงผลงานกันดีกว่า
ครับ
ครับ อ่ะ
เริ่มจากหนูดิวก่อนเลย
ครับผมดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองแล้วโทรออกครับ
เฮ้ยเอาที่เอา
ง่ายๆสั้นๆอย่างนี้แหละ
เอาแบบเอาแบบว่าเอาแบบเอาแบบว่าทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้เป็นยังไงนะครับ
ครับ อ่ะ อ่าจริงจังตอนนี้ตอนนี้กำลังมีอัลบั้มวางแผงครับผมอัลบั้มชื่อว่าเพลงรักจากดวงดาวไหนใครมีชูขึ้นมาหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ
อืมยังไม่มีใครเตรียมพร้อมกันเลยทีเดียวหาได้แล้วนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงอัลบั้มเพลงรักจาก
ก็หาได้ หาได้แล้ว
นี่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 
ดวงดาวตรงนี้ฮะ
นี่นี่เขาไปเขาไปเขาไปทุบกระป๋องเอ้ยไม่ใช่
นี่ครับ
ทุกอะไรนะ
ทุบกล่อง
อีกทีสิ
บัน
ทุบกล่องออกมาแล้วก็เอาเฉพาะไอ้นี่
ซี อ๋อ
อ๋อ
มานะครับ คือไปงานไหนเนี่ยก็ยืมกันอันเดียวนี่แหละนะครับ
ใช่ครับ
เขาบอกว่า
เราก็นึกว่าซีดีเราบรรจุกระป๋องแล้ว
ขอดูขอดู
นะครับต้องบอกว่า
ขอดู
มันน่าน้อยใจมากๆนะครับเพราะว่าซีดีของของดิวเนี่ยดูไฮโซมาก
ครับ
ขอดูขอดู
ครับ
นะครับดูเป็นแบบว่าดูเป็นซองใส่นะ
อ่า
ของเรานี่เป็นกล่อง แตกง่ายมากด้วย นะฮะ
อย่างน้อยเขาก็ได้กล่องยาวอ่ะ
เพลงรักจากดวงดาว
เออเออ
คือ มันยังไม่
ดิว
มันยังไม่ทำต่างหากครับ
อย่าคิดมากมันอาจจะยาวอย่างเดียวไม่ใหญ่หรอก หมายถึงกลอง พี่ก็หมายถึงกลองคิดมากอะไรกัน
คือคนเราเนี่ยนะฮะ
พี่หมายถึงกลอง
คือคนเราเนี่ยครับถ้ายังไม่เห็นของจริงอย่าเพิ่งลื้อสรุปนะ
อ๋อเหรอ
เออ
ก็พูดจากกลองจากกลองอย่างเงี้ย
มัน มันไม่เสมอไปเอาดิวลองโชว์สิ
อ๋อ ไป เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยก็หาซื้อได้แล้วของดิวไปแล้วฝากถึงสุภรุตบ้าง
ครับ
อ่าเดี๋ยวฝากฝากดูด้วยนะครับ
ค่ะ
อัลบั้มเพลงรักจากลิงดิวนะครับ
อ่าใช่แล้วครับผ่มถูกต้อง
ไม่ใช อ่า
นะอัลบั้มเพลงรักจากดวงดาวนะครับตอนนี้วางแผงแล้วทั่วประเทศนะครับหา
อ่าใช่ครับ
อ่า
ซื้อได้แล้วนะครับดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองครับ
ครับผม
อ่า อ่าสุภรุตบ้างสุภรุตบ้าง
ครับ
นี่พี่เขาก็จะมีเหมือนกัน
ฝากสิฝาก
ก็ ตะกี้นี้
จบแล้วเร็วเนาะ
ยังยัง
อ๋อยัง
ตะกี้นี้เพิ่งคุยกับทางพี่ๆทีมงานนะครับเขาบอกว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้ว
คุยว่า
plan เราอยากจะจะวางมิถุนา
มิถุนา
แล้วฮะ
ทันไหม
มิถุนาเดือนหน้า
เดี๋ยวนะถูกเดี๋ยวนะละ
ปรากฏว่าไม่ทันอาจจะไม่ทันนะครับแต่ว่าไม่น่าจะเกินไม่น่าเกินสิงหา
อีกไม่กี่วันเอง ไม่ได้เกิดสิงหา
ครับ
จากมิถุนาไปสิงหานานทีเดียว
ใช่
เรื่องนานทีเดียว
ตอนนี้เรากำลังลดหุ่นอยู่
อ่า
เตรียมเตรียมถ่ายอัลบั้มใหม่
อิจฉาพี่ใช่ไหมบอกมาอิจฉาพี่ใช่ไหม
เยอะ
อยากได้หุ่นอย่างนี้เหรออยาก
อย่าเลยพี่
ต้องเกิดมายากจนนะพี่ถึงจะได้
ผมผมไม่อยากเป็นแผ่นกระดานอย่างนี้ครับ
<laughs> ขอบคุณมากไม่รักไม่พูดอย่างนี้เนี่ยดิวยอมเหรอ
โอ้โห ครับ
ช่วยพี่หน่อยดิ
เขาว่าพี่เขาไม่ได้ว่าผมไม่เป็นไร
ช่วยพี่หน่อยดิยอมกันเหรอไม่มีการช่วยกันเลย
เขาว่าพี่อ่ะ
ใช่ยังไงยังไง
อ่ะ
เขาเกี่ยวอะไรล่ะ
ยังไงก็ต้องฝากอัลบั้มของพวกเราด้วยนะครับ
อ่ะถูกสองหนุ่มของเรา
ใช่
ครับผม
นะครับปรบมือให้สำหรับสองหนุ่มด้วย
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
จ๋าว่ามา
อย่าลืมนะครับสินค้า Downy
ถูก
ถูกต้องแล้วครับ
ครับแล้วก็
ต้อง
ผม
พี แอนด์ จี ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ก็เดี๋ยว
เจอ เจอหน้าพวกเราเมื่อไหร่นะครับก็ต้องมี
ใช่
พี แอนด์ จี เสมอ
ถูกต้องนะสินค้าดีคุ้มครองผู้บริโภคอยู่แล้วครับผม
อาถูก แน่
อืม
ติดตามนะคะซีดีของดิวก็วางจำหน่ายอยู่ข้างดาวนี่นี่แหละ
ครับ
ครับ
ใช่ไหม
หรือไม่นะฮะ
คือคือต่อไปซื้ออัลบั้มดิวปุ๊บแถม Downy ด้วยหนึ่งกล่อง
ไม่แถมขายเหมือนกันขายอีก
เย้ ครับ
แต่ว่าคือแถมให้แต่จ่ายเงินเพิ่มไง
เอ๊ะ
อ๋อซื้อเขาบอกว่าซื้อดาวนี่แถมดิวไปเลย
แถมอัลบั้ม
อ๋อแถมแผ่นดิว
อัลบั้มผมแพงกว่าดาวนี่อีกครับพี่
ก็แถมดิวไปด้วยเลยไปลองที่บ้าน
เอาเลยครับ
นะอันนี้ก็
ไม่ไม่ไม่มีอีกอย่างหนึ่งวิธีหนึ่ง
ยังไงยังไง
ผมทำพิธีกรรายการ Star Club อยู่
ยังไงแล้วทำไม
อ่าใช่ใช่
ดาวนี้ไปเป็นสปอนเซอร์ให้เลยนี่นี่แหละได้เลย
นี่แหละ นี่แหละ
แต่ว่าถึง Star Club นะครับล่าสุดวันที่สิบแปดนี้นะครับ Sunday นะครับ
จ้ะ จ้ะ
Sunday สิบแปดนี้ใช่ไหม
จะเจอจะ
Star Club Beautiful Sunday ครับ
เจอ
เราจะเห็น นักบาสสุดหล่อหนึ่งคนนะครับ
กล้าหนู บางคนก็กล้าพูด
ไปเล่น ไปไปเล่นบาสกลางแดดอยู่คนเดียวกับกับไอ้ป๊อปสองคน
อ่า
ใครเขาบอกใครเขาบอก
นะครับ ต้องบอกว่าร้อนมาก
ใครเขาบอกว่าหล่อนี้หล่อไหม
ผมผมไม่ได้พูด
อ๋อนี้เอง
ไม่ได้พูดถึงตัวเอง
อ๋อ
อ่า
พูดถึงใครอ่ะ
แต่จะบอกว่าเป็นเป็นรายการที่น่าติดตามมากๆนะครับ
ใช่ครับผมพิธีกรที่ทำก็ดูดีทุกคนเลยฮะ
อ่า พี่พี่ว่าดิวเหนื่อยขนาดนี้ดิวนอนคุยเลยไหม ขนาดยืนพิงแล้วดิวนอนคุยเลยไหม
เป็นท่าที่ดูหล่อไง
อ๋อโพสหล่อนะ ตั้งจะเอามากไหม
ไม่ไม่พี่ว่าพี่ว่าจะดูมากดีกว่านี้เว้ยถ้าเอาหมวกมาใส่ให้หมดปิดเท่าไหร่
เอามากไหม ถ้า หมดด้วย
เอาปี๊บคลุมหัวเลยดีกว่าพี่อย่างนั้นนะ
โอเคครับ
อ่านี่คือสองหนุ่มของเรานะคะรุจจากเดอะสตาร์สี่แล้วก็น้องดิวจากเดอะสตาร์ห้าค่ะปรบมือสองหนุ่มด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณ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 ครับ
ขอบคุณมากค่ะนะคะ